ง่วงชิบหายทำไมกูต้องตื่นมาอัดคลิปให้พวกมึงดูด้วยวะเนี่ยโอ้รบกวนเวลานอนพี่มากเลยนะครับคนดูแต่ไม่เป็นไรคือพี่รัก FC ทุกคนนะครับเพราะงั้นคลิปนี้พี่ขอ100ไลค์นะครับช่วยๆกดหน่อยนะเพื่อพี่พวกเองทำได้ใช่ไหมไม่รู้อ่ะกูบังคับต้องกดนะโอเคครับก็คลิปในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่นผลที่พี่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเอาจริงก็เคยเล่นไปแล้วแหละแต่ว่าไม่เคยเล่นสายผลเลยนะนั่นก็คือผลอะไรคนดู ผลพราวผลแพรวนั่นเองนะคนดูนี่นะครับผลหมีของพี่นั่นเองนะซึ่งพี่ก็จะมาเล่นคู่กับอะไรดีว่าคนดูสไปกี้ไหมมันง่ายดีนะแต่เอาจริงก็อยากเล่นกับโพแหละแต่ว่าแบบกลัว stun ไม่โดนอ่ะเอาสไปกี้ดีกว่าสไปกี้ก็มี skill จับนะเอางี้กูเดี๋ยวกูเปลี่ยนเล่นเองดีกว่าถ้าอันไหนไม่ถนัดก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นโพแล้วกันประมาณนี้นะทุกคนก็วันนี้เนี่ยเผ่าพี่เนี่ยไม่เหมือนเดิมนะเพราะพี่เนี่ยได้เปลี่ยนไปเล่นเป็นเผ่ามิงนะครับที่พี่เปลี่ยนไปเล่นเป็นเผ่ามิงนี่ไม่ใช่อะไรนะคือพี่มีนัด test clan กับน้องคนหนึ่งเว้ยแต่ว่าพี่เนี่ยบิดเขานะเพราะว่าแบบคือกูง่วงอ่ะเอาง่ายๆเลยคือกูง่วงนอนนะครับเวลานั้นน่ะก็เลยแบบเทแม่งเลยนะครับความง่วงอ่ะมันห้ามกันได้ที่ไหนอ่ะนอนมาแล้วก็พี่ก็ตื่นมาอัดคลิปเลยนะครับก็ยังเหนื่อยนิดนึงแต่ก็ได้อยู่พี่ก็ลุยเลยละกันเพราะฉะนั้นกดไลค์ให้ด้วยละกันคลิปนี้ขอ100ไลค์นะแล้วก็อย่าลืมไก่ตัน PerKunGz ด้วยนะครับโอเคครับนี่ก็คือเว็บขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะตอนนี้พี่ก็ยังหา6หมัดมาเติมไม่ได้นะทุกคนโอเด้งก็จะหมดแล้วก็ราคาถูกๆคุ้มๆเลยเผ่าตื่นนี่มีมาเติมเรื่อยๆนะแต่ว่ามาเติมน้อยนะเพราะมันหายากมากคนดูเนี่ยเผ่า V4 เนี่ยขั้น10เนี่ยมาซื้อได้เลยนะหรือมาสุ่มเอาก็ได้นะมีราคาแบบ5บาทด้วยนะถ้าสุ่มได้เนี่ยก็ได้ V4 ขั้น10ไปเลยนะแต่ว่ามันมีเกลือนะทุกคนก็อย่าโลภมากแล้วกันนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้นะโอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับเข้ามาในเกมแล้วก็อุ้ย ping อ่ะ ping ใช่ไหมไม่ค่อย ping นี่หว่าแต่ก็ ping อยู่ตั้ง90เมื่อก่อนมันก็แก้ ping นะทุกคนเซิร์ฟวีอ่ะแบบไม่ ping นะเดี๋ยวนี้คือแบบ ping แล้วคือเหี้ยอะไรของมันไม่รู้อ่ะแอดมินอ่ะเฮ้ยมึงไหวไหมวะแล้วก็มีแต่ 2.5 ครับมีแต่พวกไก่มาเล่นนะตอนนี้คือแบบมีแต่พวกฟาร์มอ่ะสายฟาร์มมาเล่นอ่ะไม่ใช่แบบสายโหดๆแบบพี่นะเพราะฉะนั้นพี่ต้องย้ายเซิร์ฟเซิร์ฟนี้อยู่ไม่ได้ละอยากจะเหลี่ยมมันมากเลยทุกคนคือตอนนี้มันท้าพี่แบบ1-1ในโคลอสนะครับแต่ว่าแบบผลพี่มาไม่ได้คือพี่เล่นสายผลเนี่ยพี่จะตามจับมันยากนะทุกคนถ้าพี่เล่นหนวดดำเนี่ยพี่จะแบบเหลี่ยมมันได้อยู่นะคนดูอันนี้คือไม่ได้มันน่าจะหนีนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันขอ1-1กับมันในโคลอสรอบนี้ก่อนมาเล่นมังกรด้วยว่ะแสดงว่าผมห้ามพลาดเลยเนี่ยถ้าพลาดนี่ตายแน่นอนเลยเฮ้ยเผ่ามิงกู มาเริ่มไอ้หนุ่ม มา มึงเด็กเวียดนามเหรอ มึงเด็กเวียดนามเหรอมึงเด็กเวียดนามเหรออุ้ยนี่ไงโดนหมีกูโดนหมีกู เกือบแล้วเว้ยมาดิ โหนี่ผมเล่นให้ดูแล้วนะว่ามันเล่นยากขนาดไหนคนดู นี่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 อัดตูดไปแน่ล่ะเจอ อุ้ยทำไมกูเจ็บจังวะ โคตรเจ็บนะคนดูแบบไม่มีเผ่าไอ้นั่นอ่ะ เผ่าเงือกอะผมแบบจะไปสุ่มก็ไม่ได้นะเงินม่วงไม่มี นี่ไง โอ้ยกดผิด skill โอ้โหแต่ก็ได้อยู่มาครับเผ่าตื่นเลยโอเค มาโอ้ยไม่ได้เล่นสายพายุด้วยว่ะ นี่ไงโดนครับโดนครับจ่อกระบาล อุ้ยผมจะฆ่ามันด้วยไอ้นี่สักหน่อยเอาเรียบร้อยครับแม่งตาย
มารุช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate 7เท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
ไปเหลี่ยมมันเลยดีป่ะเหลี่ยมมันเลยดีป่ะโทษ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 ไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยมผมไม่ได้เหลี่ยมพี่ เอาแม่งหน่อยแล้วกันนะมา โดนกูครับโดนกูไล่ นี่ไงโดนกูไล่ยำ โอ้ยไม่ทันไอ้เหี้ยไม่ทันจริงรีตัวซะก่อนอ่ะ เอ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนอ่ะหนีไปไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยมันเอามันบ้า อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้เกือบเปิดเผาไม่ทัน อู้ ใครวะมึงโอ้โหมันเรียกเพื่อนมาช่วยแน่นอนเลย ชัวร์ไอ้เหี้ยเพื่อนมันสองคนเนี่ยสองคนเนี้ยถ้ากูมีเผ่าปลานะมึงตายแน่พูดแค่นั้นแหละ นี่ไง โอ้โหไอ้เหี้ยน้ำแข็งสองตัวไอ้สัตว์เอาดี น้ำแข็งสองตัวไอ้กูจะชนะยังไงวะ คนดูเอ้ยไม่เปลี่ยนเผ่าดีกว่าทุกคนเปลี่ยนผลเปลี่ยนผล กูเล่นเสือขย้ำแม่งเลย โอ้ยเหี้ย เอาปลาเอาปลาเอาปลาไอ้เหี้ย มาไอ้สัตว์กูได้ปลาแล้วมึงมา นี่ไง ไอ้ควาย มึง กูจะต้องเอามึง มามึงก็ไล่ต่อไปไอ้เหี้ย มึงก็ไล่ต่อไปไง โง่แบบนี้ตายแน่นอนนี่ไงโง่แบบนี้ตายแน่นอน โอ้ยลุมกูลุมกู นี่ไงคือแบบเผาดีกว่า กูเล่นผลกากให้มึงเอาใหญ่ กูเล่นผลกากให้เอาใหญ่นี่ไงไม่ไหวแล้ว ผมจะเปลี่ยนผลทันไหมวะเดี๋ยวนายอย่าเพิ่งไปรอเราเปลี่ยนผลนอนรอเราเปลี่ยนผลนอนเพื่อนโอเคครับมาไหนไหนเราก็เล่นเผ่าปลาแล้วอย่างน้อยเราก็ปลอดภัย อย่างน้อยเราก็ปลอดภัย มาอ๋อ what the fuck แม่งเอ้ยมึงจะจู๊ไปถึงไหนวะทำไมไม่มีคน นั่นไงเนี่ยครับถ้าเกิดเรามีเผ่าปลาเราก็จะรู้สึกปลอดภัยนะแล้วกู skill ไม่ โดน โอ้ยมันหนีกูแล้ว โดนโดนโดนโอ้โหโดนครับโดน มานี่ หยุด นี่คือการปล้น ตายซะเถอะ ไปสวรรค์ซะ มีหลายตัวเลยอุ้ยอุ้ย โอ้ยน่ากินจัดอ่ะ อันนี้มองแล้วหิวจริงคนดู เอาเฮีย skill ไม่โดนโคตรเฮียเลยหรือไม่โดนจริงวะ นี่ดิ นี่ไงเนี่ยเห็นไหมคนดูส่วนใหญ่ชิปหายแล้วกูโอ้โห เจอผลเสือด้วย นั่น stop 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 your mouse มานี่ โดนกูโดนกูครับ เอาแค่นี้ไปก่อนมึงจะเสือทำไมวะกูจะตายอยู่แล้วเนี่ยฮัลโหล เอาแค่นี้ไป เอาแค่นี้ไปก่อน โดนหมีกูติดหมีครับไอ้นี่ติดหมีนะ <laughs> มานี่มึงจะไปไหนไอ้สัส โอ้โหจุก เฮ้ยกูไม่เอาแล้วผลเสือไอ้สัตว์มากับกูมา โอ้โห จะร้องไห้กูจะร้องไห้แล้วเรียบร้อยได้1คิวโอ้มึงมา โดนอยู่ โดนสวย โอ้ยไม่โดนอีกไอ้เฮียเอ้ย เป็นครูเหรอวะไอ้สัตว์ ยุ่งทำไมวะ มานี่มึงต้องโดนหมีกู โดนหมีกูหลบได้หมดอีก น่ารักจริงๆโอ้ ปวดหัว ผลเสือมาขาดครับเหี้ยมีเสือ2ตัวผลเสือมันขายเหรอวะ โอ้โหโจมันหนีได้คุเป็นอะไรวะไอ้สัตว์ ฮะ หัวร้อนจริงทำไมวันนี้มันเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ว่าคนดู พี่งองแงแล้วเนี่ยกูงองแงแล้วมึงมา ตายไปซะโดนหมีกูอะ กินหมีเข้าไปนี่กินหมีเนี่ยก้อนใหญ่ๆเนี่ยเอาไปกินสวย แม่งกูเครียดเจอแต่เฮียอะไรก็ไม่รู้อะคนดูพี่แบบโอ้โห มันนี่ดิจะหนีกูไปไหน มึงเห็นกูแล้วใช่ไหม กูอยู่นี่ฮัลโหลมา ขอร้องอย่าหนีขอร้องเลย ว่ายสวยๆงามๆนี่จอบแบบเท่ๆเลย ไอ้นี่ไม่หนีครับใจมันรักอ่ะเห็นไหมเห็นไหมใจมันรักก็จะเป็นอย่างนี้แหละคนดู เนี่ยหนุ่มหล่อเลย อย่าครับไอ้หมัดซุป อย่าเพิ่งมามีบทตอนนี้นี่ไงอุ้ยไอ้ อุ้ย ขอได้เปล่า สวย พ่อมึงอ่ะลาดกู เป็นที่อะไรนักหนาไอสัตว์ ในหัวนี่แบบลุกเป็นไฟแล้วคนดูตอนเนี้ย ในหัวพี่นี่ลุกเป็นไฟแล้ว มึงมานี่ โดนครับ กูจะหยุดมึงทุกอย่าง แล้วก็หยุดมึงตอนนี้แหละ มึงจะไปไหนหรอจะไปไหนหรอนี่ไงลาดกูไงอันนี้คือข้อหาลาดกูนะอยู่นิ่งๆก็จบแล้วแต่แม่งแบบโอเคครับเดี๋ยวเราตัวต่อไปเลย ไม่โดนด้วยจับใครไม่โดนกูจับใครไม่โดนอีก ว่าวทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักนี่ไง สวยครับสวย ผมอยากฆ่ามันด้วยผลหมีอย่างเลยนี่ไงโดนหมีกูตายโอ้มันเล่นยากมาก ถ้าเป็นแบบสมัยยุค1525ผมเล่นเก่งๆแบบนี้นี่ก็ได้อยู่นะแต่ตอนนั้นกูเล่นไม่เก่งไง โอ้โห ลำบากลำบากมึงจะบินไปไหนฮะ จะบินไปไหน มานี่มานี่มาคุยกันให้รู้เรื่องเอาหมีไปกินนี่ไงโดนหมีกล้าอากาศตายนะครับเอาไงเอาไงไอ้หนุ่ม อ่าฮะอยากหมีเหลืองเหรอเอ็งอยากหมีเหลืองใช่เปล่า ต่อยไปก็ไร้ค่าครับเปิดเคนได้เป็นไงเป็นไง มันก็มาโชว์หล่อใส่พี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ของกูตัวนี้ของกูน้องน้องชายพี่ น้องชายพี่ตัวนี้ของพี่ครับมา เรามาสยบศึกกันดีกว่าน้อง เดี๋ยวต้องให้พี่สอนว่ามันสยบยังไงฮะมานี่ น้องชายพี่ โอ้ยติด นี่ไงตายไปซะหัวแตกครับโอ้โหทำไมพวกนี้คิวง่ายจังวะ ค่าหัวมันน่าจะน้อยนะคนดูเพราะนั้นเอาหมีไปกินครับนี่นะครับพลังหมีน้อย เจ็บไหมเจ็บไหมชอบไหมล่ะหมีอ่ะได้ข่าวว่าชอบไม่ใช่หรอแต่ใครก็ชอบหมีขนาดพี่ยังชอบหมีเลยน้องฮะ แค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวเท่านั้น กูไม่ไหวแล้วมึงไปตายที่ไหนก็ไปไป ไอ้กระจอกไปเอาอีกสักตัวดีกว่าคนดูป่ะ อุ้ยมันเอานี่ไงไม่นี่ไงมึงรับหมีกูไป นะครับว่าชอบหมีใครๆก็ชอบหมี เฮ้ยทำไมมันนิ่งมันนิ่ง มึงนิ่งเหรอ โดนครับโดนเต็มๆด้วย แบบนี้ค่อยสบายหน่อยนะคนดู ไม่ค่อยลำบากนี่ไงหัวแตก เอา มานี่ดิไอ้ไส้กรอก มันคือไส้กรอกป่ะวะไม่รู้อะ หาเล่นนะคนดูยุคนี้ไม่ค่อยเหมาะ แต่เล่นแบบเล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้ได้อยู่เอามาล่าค่าหัวมึงเลิกเลย เสียเปรียบจัด เสียเปรียบจัดนี่ไงหัวแตกไปซะก็ชิวๆนะคนดูโอ้ไม่ชิวแล้วคลิปนี้เหนื่อยทั้งหัวร้อนทั้งเหนื่อยเจอลุมด้วยเข้าใจแหละว่ามันไม่ผิดแต่ก็อารมณ์ในเกมนะครับคนดูอย่าว่าพี่นะคือแบบใครๆก็ต้องมี feel แบบอารมณ์ในเกมนะมันแบบหัวร้อนนะเข้าใจแต่พี่ก็ไม่ได้พิมพ์ด่าพวกเขานะถือว่าพี่ยังไม่ใช่โรคเอ๋อนะพี่แค่มาระบายให้คนดูฟังนะก็ดูเพื่อความสนุกนะทุกคนอย่าเครียดอย่าซีเรียสถ้าซีเรียสมากก็กดไลค์ไม่ซีเรียสเรากดไลค์กดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะคลิปนี้พี่ขอ100ไลค์สำหรับคลิปนี้ใครอยากให้พี่เล่นผลอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บอย่าลืมไปร้อนในนะครับ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจา ผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดา